ลูกผมหิวนมมากครับ ช่วยผมขอตังค์มาซื้อลูก ขอซื้อนมให้ลูกได้ไหมครับ
โอ้ยพี่น้องจะเบิ้งมีอย่างอีกกว่านี้
ให้ผมเล่นตลกให้ดูก็ได้นะครับ ผมแรก
เล่นยังไงตลกเล่นยัง
เดี๋ยวบังดู
1 บวก 1เป็น2ครับ
โอ้2 บวก 2
4ครับ
4 บวก 4
8
5 บวก 3 5 บวก 3
เป็นยังอ่ะ
เป็นยัง
เจ้าของตัวมันก็กันที่ล่ะ
เอามึงเอาหาไว้ในใจ
หาไม่ได้ใจ
เออหาไว้ในใจ
หา
นับไปอีก3
1 2 3 3
เออ
เอามาใกล้ๆน่ะ เอาซิมาใกล้ๆน่ะ
เสียบมาไกลๆหน่ะ
เออ โอ้
เอาว่าเอาส่งผมเพื่อไอ้ขึ้นเต้นป่ะมีอันหนึ่งอยู่เนี่ย
บอก กล้าเหรอจริงเหรอ เบิ่งมันพี่น้อง งงมาก อ้าวเห็นผมเป็นกันแล้ว มันเหมือนกุมารอะแก กุมารทองอะ
เออเดี๋ยวจะ
วีโส มันคือกุมารทองนี่แหละ
อีเลียส่งนี่คือ้
โอ อันนี้ผู้ใดซื้อช่วยเดี๋ยวมันเนี่ย
สร้างมา
เดี๋ยวกับท่านเพลงโชว์
คนรู้สึกลูกแต่ละลูก
ไปละ ไปหาคอนคอยเงินเสร็จน้องให้ลูกกัน
ทั้งพอทั้งลูกพ่อเหมือนกันนะโลดกล่าวความรู้สึกหน่อย กล่าวความรู้สึกกับพี่โสกับอัพหน่อย
เหนื่อยมากแต่ละวันอ่ะ
เหรอ เมื่อเช้านี้ก็ชุดเปาอุ้งจิ้น เมื่อนี้ก็เป็นชุดของลิน ก็เจ้าก็ขยันจงมาให้เนาะ เราจะไปแต่งหน้าแล้วนะครับ
แต่งไว้แท้ทะลุมาท่านละ
ไปแล้วบ๊ายบายอะไรนะ
แต่งเร็วมาก
เอาก่อนไม่แต่งอะไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าค่อยๆทำไง เพราะเราจะเสวนาด้วย
สั่งให้แล้วนะ สั่งให้แล้วแต่ว่ารอเข้าบ้าน
รอเข้าบ้านใช่ไหมโอเคได้
ระเบียบวาทะศิลป์สร้างผลงานมานานนัก
เราจะเข้าบ้านวันไหนก็เร็วๆนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ด้วยแต่แรงศรัทธามานานเนิ่น60
โอเค
ปีวงระเบียบที่เจ้าเดิม
วันนี้ให้ทันนะอย่าให้เป็นหน้าเหลืออยู่เหมือนฉากแรกนะ
แฟนหมอลำชมเพลิดเพลินจำเริญใจ
ถ้าคนเยอะน่ะไม่ทันหรอก
60ปีน้อมรับน้ำใจ
อะไรนะ
ถ้าคนเยอะไม่ทันนอกจากจะแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมออกใหม่
ทุกท่าน 60 ปียังคงมั่นไม่หวั่นไหว 60 ปีขอบคุณแฟนทั่วแดนไทย ขานนามไว้วงหมอลำมหาชน
แต่เมื่อวานคนเยอะจริงเยอะแบบ คือจะคนสุดท้ายแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่คนสุดท้ายจะแบบ จะลุกแล้วก็แบบฝั่งโน้นก็เรียกอะไรอย่างงี้มันก็แบบ
แจกทั่วห้องพี่น้องจากเครื่องดื่ม150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยครับพร้อมกับน้ำปลาร้าต้มสุกตราแม่บุญล้ำตั้งเต่าบูธที่ด้านหลังของพี่น้องมื่อนี้บริษัทมาเองครับสูตรความอร่อยของน้ำปลาร้ายาวนานกว่า
บ๊ายบาย
45 ปี หรือว่าจะเป็นน้ำยำสูตรสำเร็จรูปนะฮะเป็นน้ำปลาร้านะครับจากตราแม่บุญล้ำของเราพี่น้องยางไปบูธค้าได้สินค้าราคาพิเศษจากตราแม่บุญล้ำของเราครับวันนี้เอาฝากตอนพี่น้องครับผลิตภัณฑ์ยาดีคอเจนและยาสามพันครับเป็นไข้ไม่สบายคิดถึงดีคอเจนครับพร้อมกับผลิตภัณฑ์วิกซอน้ำยาทำความสะอาดพื้นนะครับสบายแห้งเพราะต้องได้ล้างหลายรอบพี่น้องครับเพราะว่ามีสารกันเคลือบจากผลิตภัณฑ์วิกซอช่วยให้พื้นของเราสะอาดมากยิ่งขึ้นฝากไว้จากกลุ่มบริษัทให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับช่วงนี้ความสุขและความบันเทิงคอนเสิร์ต
บ๊ายบาย อยู่อย่างนี้ไหม ดูออกกันเนาะ พี่นนท์ย้าย ไลฟ์สด เป็นผิด ตัวเตะมาแล้ว ตาเราจะได้โตขึ้น
60 ปีระเบียบวาทะศิลป์ศิลปินมหาชนมอบความสุขให้กับพี่น้องแฟนๆเชิญครับ ศิลปะหมอลำยังโดดเด่น และยังเป็นมรดกพี่น้องชาวอีสาน ที่ร่วมกันสืบทอดมายาวนาน หมอลำเมืองอีสานดังก้องไกล ระเบียบวาทะศิลป์ร่วมสืบสานต่อ เราจะขอสร้างสรรค์งานร่วมสมัย มอบเป็นความสุขให้แฟนๆทั่วถิ่นไทย ขอบพระคุณทุกแรงใจจากพี่น้องแฟนๆให้การต้อนรับระเบียบวาทศิลป์ศิลปินมหาชนได้ณโอกาสบัดนี้ เชิญครับ
คนมันงามอ่ะเนาะ เพจระเบียบได้ไลฟ์สดไหมทุกคน ไม่ได้ไลฟ์เหรอ แต่ผมแต่งตัวแล้ว1,400 คนขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ เดี๋ยว กันผมว่าเริ่มอีกเดี๋ยวผมสิมา ไลฟ์สดตอนแต่งหน้ารำนะคะ แต่ถ้าผมมีเวลาว่างนะ ผมจะมาแต่งหน้าให้ขอบคุณครับเดี๋ยวผมจะมาแต่งให้ดูเดี๋ยวทุกคนอย่าลืมเข้าไปบอกผมในบ้านด้วยเผื่อผมเข้าไปเปิดเจอเดี๋ยวผมเผื่อผมลืม เอาไว้เจอกันใหม่นะครับ ไม่หลับหรอก5 ทุ่มเอง ขอบคุณน้องกรด้วยนะครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่ขอบคุณนะครับ